เจริญพรญาติโยมหลวงพ่อพุทธะธรรมแท้จะได้แสดงธรรม ที่ว่างในช่องแคบ ตอนที่สาม ที่ว่างในช่องแคบตอนที่สาม ที่ว่างในช่องแคบนี้หมายถึงนิพพาน หลวงพ่อจะ นำมาแสดง นำของยากมาแสดงให้เข้าใจ ให้เข้าใจให้ได้แล้วจะได้นำไปปฏิบัติ เมื่อนำไปปฏิบัติแล้วพอรอบถึงก็จะเข้าไปเห็นเองเห็นได้เอง แต่ตอนนี้ให้ฟังไปก่อน หลวงพ่อจะเทศ จากสิ่งที่หลวงพ่อเห็น สิ่งที่หลวงพ่อกำลังจะเทศนี้ไม่มีอยู่ในตำรา แต่ เห็นได้จากการปฏิบัติของหลวงพ่อเอง วันละยี่สิบชั่วโมงตีสองตื่น แล้วเดินจงกรมสลับกับการนั่งเจริญสติ ไปสิ้นยามหนึ่งคือวันหนึ่งยี่สิบชั่วโมง ทำอย่างนี้มาแปดปีแล้ว มาแปดปี คือไม่พักเลยนอกจาก ป่วยหรืออาพาธ หรือมีกิจจำเป็น ถึงถึงหยุดวันนั้น หยุดก็หยุดช่วงเวลาทำการ แต่ช่วงเช้าช่วงหัวรุ่ง กับช่วงค่ำก็ยังทำอยู่ สิ่งที่หลวงพ่อจะแสดงนี้ไม่มีในตำราขอขอบอก ขอบอกญาติโยมขอบอกพุทธบริษัทเอาไว้ก่อน อ่าไม่จำเป็นต้องเชื่อหลวงพ่อให้ฟังไปก่อน อ่าเมื่อเข้าใจแล้วไปปฏิบัติปฏิบัติเห็นแล้วก็ตามที่ โยมตามที่ท่านทั้งหลายเห็นนั่นแหละ ที่ว่างในช่องแคบ มันเป็นยังไง ที่ว่างในช่องแคบเป็นอย่างนี้นี่ อย่างนี้นะ คือจิตเราเนี่ยจิตเราหรือสติเราเนี่ยมันเป็นสันตติมันต่อเนื่องกันอยู่อย่างนี้มันมันมันกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้กลับไปกลับมาอะไรกลับไปกลับมาคือความไม่รู้ คือความรู้สึกตัวกับความไม่รู้สึกตัวเนี่ย มันกระโดดกลับไปกลับมาอยู่เนี่ย ที่เราลืมตาอยู่ใช่ว่าเราจะรู้สึกตัวอยู่ตลอดนะ เราลืมตาเนี่ยเรารู้สึกตัวแค่ไอ้ขันธ์ห้าแค่สัญชาตญาณเท่านั้น แท้จริงแล้วเนี่ยความคิดมันครอบงำอยู่ คือวันหนึ่งคนเราคิดห้าหมื่นครั้งนี่นักวิทยาศาสตร์ได้ได้ทำวิจัยออกมา แล้วความคิดอะไรล่ะที่มันห้าหมื่นครั้งก็ความคิดที่เป็นขยะที่เราไม่เห็น เราจะเห็นมันได้ก็ต่อเมื่อมันมันเกิดชาติชาติขึ้นมาเราจะเห็นเห็นมันเพราะว่ามันชัดเจน แต่ตอนที่มันกำลังก่อตัวเราไม่เห็นเนี่ยเราเราจะอยู่งี้กับ กับขาดสติไปเลยขาดสติอย่างนี้ไม่มีเลยอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปฏิบัติปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าท่านสั่งเอาไว้เนี่ยคือตีสองให้ตื่นแล้วเดินสลับนั่งจนสิ้นยามหนึ่งวันละยี่สิบโมงเนี่ย แล้วพระองค์ก็รับรองให้ด้วยนะว่า ไม่เกินเจ็ดวันเจ็ดเดือนได้เจ็ดปี เนี่ยสามสามระยะสามเล้ง คือสามเล้งเนี่ยหมายว่าคนมันมีอยู่สามกลุ่มสามกลุ่มใหญ่ๆเนี่ย คือกลุ่มหนึ่งพวกอินทรีย์แก่กล้าก็เจ็ดวันอย่างพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะเนี่ยเจ็ดวันพระสารีบุตรสิบห้าวัน กลุ่มนี้กลุ่มกลุ่มกลุ่มเจ็ดวัน แล้วก็เจ็ดเดือนนี่ก็มากเจ็ดปีนี่ก็มากเนี่ยอย่างเงี้ย มีมีสามสามระดับ คือให้ปฏิบัติจนถึงนะหลวงพ่อปฏิบัติปีหนึ่งหลวงพ่อเข้ามาเห็นอันนี้เข้ามาเห็นเนี่ยว่า เนี่ยสติที่มันมันมันกระโดดไปกระโดดมาอยู่อย่างนี้นะ คือมันมัน มันไม่ชัดอ่ะมันมันไม่ต่อเนื่องเพราะว่ามันมีแกปของมันอยู่แกปช่องที่ว่างในช่องแคบเนี่ย ที่มันรู้กับไม่รู้เนี่ยรู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวมันมันมันเป็นช่องช่องเนี้ย เป็นแกปของมันเนี่ยรู้สึกตัวไม่รู้ตัวอยู่อย่างเงี้ย โดดแป๊บแป๊บแป๊บไปเนี่ย เพราะนั้นเราเราจะต้องทำตามที่พระพุทธองค์บอกนะคือให้ให้เจริญสตินะเจริญสติจนได้รอบของมันพอได้รอบของมันปุ๊บเนี่ย สติมันจะจ้าอย่างเงี้ยจ้าอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นเห็นได้อย่างทีนี้กำลังจ้าออกมาอย่างเงี้ยคือนี่นี่แหละคือสัมปชัญญะเนี่ยรู้สึกตัวตัวพร้อมอย่างเงี้ยเนี่ยพระอรหันต์จะมีความรู้สึกตัวอยู่กับตัวอย่างเงี้ยคือจิตจะตั้งอยู่ที่กายอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาเนี่ยจะไม่ไม่หลงอย่างนี้แล้วเนี่ยไม่กลับไปกลับมาอย่างเงี้ยจะจ้าอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยขั้นขั้นนี้ ขั้นที่เข้าไป ไปในที่ว่างในช่องแคบเลยแล้วเนี่ยเข้าไปเชื่อมเป็นอันเดียวกันเลยเป็นอันเดียวกันเลยเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ย เพราะฉะนั้น อยากจะบอกโยมทั้งหลายว่า เอ่อ ไม่ต้องไปสนใจตัววิญญาณ จิตมโนวิญญาณเนี่ยตัวเดียวกัน จิตมโนวิญญาณเนี่ยเป็นจิตเป็นกระแสจิต เป็นกระแสจิตของจิต อยู่ในจิตนะ คือคือจิตเนี่ยมันมันมันจะมีกระแสพุ่งไปห้าทาง มีรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์เนี่ยคือขันธ์ห้าเนี่ยคือกระแสของจิต เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อมันมีการผัสสะจิตพวกนี้ถึงจะเกิดจิตจิตห้าส่วนเนี่ยถึงจะเกิด ต้องมีการผัสสะนะผัสสะทั้งหกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยผัสสะมันถึงจะเกิด แต่จิต จิตที่เป็นมีความรู้สึกตัวเงียบๆที่นิ่งๆอยู่ที่มีชีวิตอยู่เนี่ย จิตอันเนี้ยมันมันไม่มีเหตุมีผลมันมันเป็นตัวชีวิต อย่างเราตื่นนอนเนี่ยเราตื่นนอนขึ้นมาเรารู้สึกตัวเรารู้สึกตัวเนี่ย เราหลับอยู่นะหลับอยู่เนี่ยทุกอย่างพักผ่อนหมดเลย แต่ตัวจิตจิตตัวเนี้ยมันไม่พักตัวตัวจิตที่เป็นจิต จิตความรู้สึกตัวที่เอ่อไม่มีความหมายอันเนี้ยเอ่อมัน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 อยู่อย่างนั้น มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นอ่ามันเป็นตัวชีวิต ส่วนขันธ์ห้ากับกายร่างกายเนี่ยได้พัก ได้พักน่ะคือเราหลับอ่าแต่บางทีเราก็ฝัน การที่เราฝันนั้นก็คือมันผัสสะ มันผัสสะคือขันธ์ก็ทำงานอยู่สังขารขันธ์น่ะทำงานไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่นั่นแหละคือ สังสังสังขารขันธ์มันทำงานอ่ามันไม่ได้พักแต่ถ้าเราหลับสนิทน่ะนั่นคือหลับก็พักทั้งกาย แล้วก็พักทั้ง จิตที่เป็นจิตขันธ์ห้า จิตขันธ์ห้าคือจิตมโนวิญญาณเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อการผัสสะนะ ที่ที่หลวงพ่อกล่าวมาเช่นนี้เนี่ย คือไม่อยากให้ไปสนใจไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงกระแสจิตตัววิญญาณเนี่ยว่าวิญญาณมันจะเข้าไป จะต้องดูการเกิดการดับของวิญญาณเนี่ยไม่ไม่ต้องเลยตัวนี้มันกระแสเหมือนกับควันเนี่ยควันมันมีตัวตัวที่เกิดควันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวจริงเนี่ยมันไม่เป็นอะไร เออแต่เราไม่เห็นเท่านั้นเองเราไปเห็นแต่ควัน เนี่ยเราไปเห็นไอ้วิญญาณที่มันเกิดมันผัสสะมันถึงเกิด เพราะฉะนั้นเวลาเรานอนมันไม่พักษาไหมนอนหลับสนิทไม่พักษาเนี่ยมันมันก็พักผ่อนทั้งคู่คือร่างกายก็พัก ส่วนจิตก็พักจิตที่เป็นขันธ์ห้านะ ส่วนจิตที่มันเป็นตัวชีวิตที่นิ่งเงียบอยู่นั้นน่ะ มันมีอยู่อย่างนั้นถ้าไม่มีไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าตายตายที่เผาเข้าโลงเนี่ยเผาโลงเข้าโลงแล้วเผาทิ้งเนี่ยตายโดยสมมุติเนี่ยสมมุติบัญญัติของคนของมนุษย์เราเนี่ย เพราะนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะว่า สิ่งที่เราจะต้องสนใจมันน่ะคือสนใจสติ นะสตินะเพราะว่า ตัววิญญาณเนี่ยมันไม่สามารถเข้าไปถึงนิพพานเข้าไปถึงช่องแคบแบบนี้ได้เพราะมันเป็นแค่กระแสกระแสของจิตเป็นแค่ควัน ส่วนตัวที่เข้าไปได้เนี่ยคือตัวสติสติเท่านั้นที่จะไปถึงวิมุตติแล่นไปจนถึงวิมุตติเนี่ย เพราะนั้นเราจะต้องเจริญสติ เจริญสติจนสติมันเต็ม พอมันเต็มมันจะเชื่อมปั๊บกับช่องช่องว่างตรงนี้เลยที่ว่างในช่องแคบเนี่ยมันจะเชื่อมปั๊บเป็นอันเดียวกันเลยพออันเดียวกันปุ๊บมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะเป็นอย่างเงี้ยมันไม่สันสติอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยห้าหมื่นครั้งวันหนึ่ง เนี่ยมันพับอย่างเงี้ยเลยอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยคือเราต้องเจริญสตินะ สติเนี่ยมันอยู่ไหนมันอยู่ที่สังขารขันธ์สติปัญญาเนี่ยอยู่ตรงนี้ คือมันใช้ขันธ์ห้าก่อนพอพอมันเป็นเนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติเรียกว่าเรียกว่าสัญญาธรรมชาติสัญญาธรรมชาติจะจำ จะจำเพราะนั้นเราต้องปฏิบัติให้ถูก เนี่ยถ้าเราเจริญเมื่อกี้ที่หลวงพ่อกล่าวเรื่องจิตเนี่ยจิตคือจิตตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยจิตจิตตัวเนี้ยคือ จิตที่มันเป็นตัวชีวิตที่นิ่งเงียบอยู่เนี่ยมัน มันอธิบายไม่ได้ตัวเนี้ยนะมันเป็นยังไงมันมีมันสบายสบายมันเย็นเย็นมันรู้สึกเอ่อดีอะไรมันไม่ได้ตัวเนี้ย แต่อธิอธิบายอะไรคือตัวนี้จิตที่เป็นกระแสเนี่ยกระแสมีรูปขันธ์เนี่ยเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ไอ้ตัวนี้ก็มีลักษณะเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเจ็บปวดคันชารูปอะรูปขันธ์เนี่ยอันนี้เป็นจิตนะกระแสจิต รูปขันธ์มีลักษณะเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเจ็บปวดคันบัญชาเนี่ยมันสะท้อนออกมา มันสะท้อนออกมาให้รู้สึกได้เนี่ยถ้าเอาไฟมา จี้ที่ร่างกายเราจี้ที่มือเราเนี่ยมันจะร้อนทันทีเลยไอ้ตัวนี้สะท้อนจิตจิตนะสะท้อนเนี่ยจิตที่ที่มันอยู่ในกายเนี่ย เวทนาเวทนานี่กับความพอใจพอใจเนี่ยก็เกิดจากการปรุงแต่งของสังขารขันธ์เนี่ย เลยจนพอไม่พอใจเนี่ยจนเป็นอารมณ์ ที่ร้อนขึ้นมาเนี่ยที่อันตรายขึ้นมาเนี่ยส่วนสัญญานี่ก็จำ จำได้ไหมไม่รู้เนี่ย ก็จำอันนั้นอันนี้ได้พอเห็นแล้วครั้งเดียวก็จำได้เนี่ย มันหมายได้อย่างอย่างเช่น เอ่อ เห็นไอ้ตรงเนี้ยเราก็จำได้เนี่ยเห็นเรียกว่าขวดขวดยาหม่องน้ำเนี่ยเนี่ยยายาหม่องเหลืองเนี่ย น้ำมันเหลืองเนี่ยยาหม่องน้ำหรือน้ำมันเหลืองเนี่ยอย่างเงี้ย สัญญาก็จำได้ เพราะฉะนั้นไอ้ตัว สังขารขันธ์ส่วนตัววิญญาณขันธ์เนี่ยก็เป็นตัวรู้รู้จากสิ่งพวกนี้สะท้อนออกมาเนี่ยก็รู้ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันภาษาแล้วมันรู้หมดตัวนี้สะท้อน เอ่อสะท้อนก็มันก็บอกเรื่องไปตามเรื่องมันตัวนี้จำเอ่อตัวนี้ แต่งปรุงแต่งออกไปให้มากมายเลยตัวสังขารเนี่ย เอ่อส่วนตัววิญญาณรู้รู้รู้ตามที่เขาภาษามานั่นแหละเนี่ยมันทำงานของมันอยู่อย่างนี้กระแสจิตเนี่ย แต่จิตเนี่ยมันไม่รู้มันก็หลงเข้าไปสิหลงเข้าไปไหนไปสังขารขันธ์เนี่ยไปปรุงโอ้รักรักอยู่นั้นโอ้ยพอใจพอใจอยู่นั้นแล้วเกิดเวทนาทีนี้ พอเกิดเวทนาหมายความว่าระเบิดมันระเบิดลงแล้วเนี่ย อ่าเวทนาเนี่ยคือคือมันเลย มันเลยสมุทัยแล้วนะสมุทัยคือตัวระเบิดนะคือตัวเอ่อสมุทัยเนี่ยคือตัวระเบิดนะ หรือตัวชาตินะตัวสมุทัยตัวชาติพอชาติแล้วปุ๊บเวทนาเลยตัวนี้กระจายเลยเลือดเนื้อตัวเรากระจายเลยเพราะถูกระเบิด เนี่ยแหละคือให้เห็นรูปธรรมนะว่าเวทนามันตัวร้ายนะตัวเวทนาเนี่ยตัวร้ายมากนะตัวที่ไม่น่าเข้าไปใกล้เลยตัวสมุทัยก็เหมือนกันตัวสมุทัยตัวระเบิดนะอย่าไปยุ่งกับมัน เพราะนั้นเราจะต้องรู้เรื่องจิตให้ให้ให้ได้อย่างนี้นะต้องรู้เรื่องจิตให้ได้อย่างนี้ว่ามันเป็นกระแสจิตขันธ์ห้าเนี่ยกระแสของจิตแล้วจิตมันไปหลงไปหลงอยู่ในสังขารขันธ์อย่างเงี้ยไปหลงอยู่ในสัญญาขันธ์มาหลงอยู่ในเวทนาขันธ์เนี่ยหลงหลงอยู่ในอารมณ์อย่างเงี้ยเนี่ยมันเสวยอยู่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะนี่คือจิต เอ่อเพราะจิตเนี่ยมันจะว่าด้วยเรื่องสมาธิเนี่ยเห็นไหม สมาธิเนี่ยสมาธิเนี่ยก็เป็นวัตตะคือ จะเข้าถึงสัญญาเวทยิตนิโรธสมาธิขั้นที่เก้าก็ตาม เข้าไปอยู่ถึงสิบห้าวันเนี่ยโดยจิตตสังขารระงับเนี่ยคือมันปรุงแต่งนิดเดียวมันต้องอยู่ได้นานไม่ต้องขี้ไม่ต้องเยี่ยวไม่ต้องกินเนี่ยอยู่ใน สมาบัตินั้นน่ะสิบห้าวันเนี่ยพอออกมาอายตนะอายตนะทั้งหกก็เชื่อมเชื่อมมาเป็นสัตว์เหมือนเดิมก็เป็นวัฏฏะเหมือนเดิมเนี่ย เนี่ยเพราะนั้นอันนี้ไปไม่ถึงนะอันนี้ไปไม่ถึงหลวงพ่อบอกเลยนะเพราะอันนี้คือควันเนี่ยคือควัน ไม่ใช่ตัวจริงมันนะไม่ใช่ตัวจริงส่วนตัวจริงมันคือตัวนี้เนี่ยตัวกาย ตัวกายนะ ต้องเจริญสติเนี่ยเจริญสติเนี่ยไปถึงอมตะอมตะธรรมคือนิพพานเนี่ยมาถึงนิพพานตัวนี้ตัวสติเนี่ย การเจริญสติก็คือเอาจิตจิตเมื่อกี้ จิตตัวเนี้ยนะเนี่ยจิตตัวแม่เนี่ยจิตตัวเนี้ย มาตั้งไว้ที่กายตั้งไว้ที่กายตรงนี้นะ ทีนี้ตั้งไว้ที่กายไม่ใช่ตั้งที่กายที่มือที่ตัวอะไรหลวงพ่อนะอันนี้ตั้งไม่ได้นะเพราะนี้เป็นตัววัตถุนะ ตัวนี้เป็นตัววัตถุตัวมือเนี่ยตัววัตถุประกอบด้วยดินน้ำไฟลมเป็นธาตุทั้งสี่ประกอบกันแล้วเนี่ย เป็นวัตถุเป็นกายของหมอนะไม่ใช่กายของธรรมที่เราจะจะเอามาตั้งได้นะเพราะว่าจิตเนี่ยมันเป็นนามธรรม มันไม่สามารถที่จะไปตั้งกับวัตถุได้นะมันต้องไปตั้งที่นามธรรมด้วยกันเรียกว่า เอ่อนามกายนะเพราะนั้นหลวงพ่อจะให้ดูอย่างเนี้ยอย่างยามองเหลืองเนี่ยยาน้ำมันเหลืองเนี่ย เนี่ยมันเป็นวัตถุพอมาตั้งอยู่กับมือหลวงพ่อมันตั้งได้เห็นไหมเพราะวัตถุด้วยกันเนี่ย ตั้งอยู่ได้อย่างเงี้ย แล้วทีนี้จะเอามาจิตมาตั้งไว้ที่กายเนี่ยไว้ที่กายที่สอนกันมาเนี่ยตั้งตรงไหนแหละ นี่แหละอารมณ์ตรงนี้มันบอกกันไม่ถูกพอบอกไม่ถูกปุ๊บมันปฏิบัติไม่ถูก ปฏิบัติจนหัวงอก เอ่อจนแก่จนตายก็ไม่ถึงก็ไม่ถึงอะไรเลยเพราะเส้นทางที่เดินมันเดินไปผิด มันเดินผิดทาง มันมันไม่รู้ทางนิพพานน่ะแต่มันไปเดินแบบนี้เดินต่อๆกันมาสิบอย่างน่ะอย่า สิบอย่างกาลามสูตรน่ะ อ่าอย่างเงี้ยคือทำตามกันมาเนี่ย มันก็เลยไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำของที่มันมีเนี่ยธรรมะมันอยู่ในกายอยู่ในใจอยู่ในตัวเราไม่ใช่อยู่ในกระดาษไม่ใช่ออกไปข้างนอกไม่ใช่ไปปรุงแต่งไปสร้างวิธีรีตองขึ้นมาใหม่ เนี่ยเข้ามาในนี้เข้ามาในนี้ คือเราเนี่ย กายก็คือตัวเนี่ยตัวที่เป็นสภาวะเนี่ยสภาวะดินน้ำไฟลมเนี่ยนะไอ้ตัวนี้ตัวกายชื่อว่ากายนามกายเนี่ยตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันเป็นวัตถุแล้วมันตั้งไม่ได้เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยมันมาตั้งอยู่ลมเนี่ยเห็นลมไหม พระองค์บอกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่า เรากล่าวว่าลมคือกายอันหนึ่งเห็นไหมเพราะฉะนั้นพระองค์ใช้อานาปานสติคือดูลมในในจมูก เอ่อคือมันไม่ใช่ลมหรอกมันเป็นลักษณะตึงๆไหวๆที่เราเห็นน่ะความรู้สึกที่เราจับได้นั่นนั่นแหละอันนั้นแหละคือลมเนี่ยลมคือตัวนี้นะตัวเคลื่อนที่เนี่ยเคลื่อนที่ไปมาลมเนี่ยมันมีลักษณะการเคลื่อนที่นะลมแต่ส่วนที่มันปลิวปลิวไปเนี่ยปลิวไปที่เราเห็นเนี่ยว่าใบไม้ปลิวหรือธงปลิวอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นผลของมันนะผลของลมนะส่วนลมจริงๆคือเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นในการเราเดินจงกรมเนี่ยเราเดินจงกรมไปมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยลมนะ เราเราอยู่ในการเคลื่อนไหวเนี่ย จิตเราเลยจับอยู่ในธาตุลมเนี่ยความรู้สึกเนี่ยอยู่กับการตึงๆไหวๆเช่นเดียวกันกันกับอยู่ในโพรงจมูกที่มีความรู้สึกตึงๆไหวๆเห็นอยู่นั้นอย่างนี้ถึงจะปฏิบัติถูกปฏิบัติสติเนี่ยเดินสติเนี่ยถูก แต่ถ้าไม่เดินแบบนี้มันจะเป็นสมาธิคือเอาจิตไปจับเขาเรียกว่าไปเพ่งอยู่เพ่งดูมันเข้ามันออก เห็นลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกอันนี้เป็นสมาธิทันทีก็เป็นสมาธิก็เป็นอันนี้เนี่ยเป็นวัตตะ เนี่ย เป็นจิตหลงเข้าไปในขันธ์ ไปหลงไปขันไหนล่ะหลงไปในสังขารขันเนี่ยไปปรุงแต่งเอาอยู่เนี่ยไปคิดเอา ที่คิดเอาอยู่นั้นน่ะ ไปเพ่งดูอยู่นั่นแหละคิดเอา เพราะนั้น เมื่อมันมาอยู่กับลมอย่างนี้มันก็เห็นจริงๆเนี่ยไหวๆเนี่ยเนี่ยความรู้สึกนั่นคือจิตนะความรู้สึกนั้นน่ะคือจิตจิตที่มันมันเป็นตัวนิ่งเงียบมัน มันไม่ตายมันเป็นตัวชีวิตเนี่ย มันอธิบายไม่ได้ตัวเนี้ยแต่มันมี แต่ถ้าอธิบายได้เมื่อไหร่มันเป็นจิตมโนวิญญาณของขันธ์ห้าเป็นจิตที่เกิดจากการผัสสะ อย่างเช่นเราเอามีคนเอาไม้มาตีเราเปี้ยอย่างเงี้ยตีลงไปเนี่ยโอ้เจ็บเห็นไหมมันบอกได้จิตบอกได้เจ็บเห็นไหมสังขารขันธ์บอกขันธ์ห้าทำงานพร้อมกันอย่างนี้จิตมโนวิญญาณอันนี้ของขันธ์ห้าแต่จิตที่มันมีอยู่มันมันอธิบายอย่างนี้ไม่ได้นะแต่มันมี คือมันมันรู้สึกเนี่ยมันรู้สึกตัวเนี่ยมันรู้สึกตัว ไปในการเดินเดินเดินของเราเดินก้าวขาไปเนี่ยนะเดินก้าวขาไปเนี่ยมันรู้สึกเห็นไหมจิตมันตั้งอยู่ตรงนี้นี่แหละ จิตตั้งอยู่ที่กายเช่นอยู่ที่ลมเหมือนกันให้รู้สึกตึงๆไหวๆตึงๆไหวเท่านั้นนะ อ่าทีนี้จะคิดอะไรจะอะไรก็ได้หมดนะเพราะมันมีที่อยู่แล้วเรียกว่าวิหารธรรม ถ้าเราไม่มีวิหารธรรมเรามีที่อยู่เนี่ย เราเห็นความคิดไม่ได้เราจะไปเห็นการเกิดดับของสัตว์หรือเห็นการเป็นสมุทัยเนี่ยไม่ได้ เราจะต้องฝึกเราเนี่ยจนเราอยู่กับ กับกายได้ก่อนจิตตั้งอยู่ที่กายได้ก่อนถ้าจิตตั้งอยู่ที่กายได้นั่นแหละ มีวิหารธรรมแล้วนั่นแหละมีที่อยู่ที่ตั้งแล้วพอมีตั้งมีที่ทำงานแล้วมันถึงจะทำงานได้ อันนี้เราทำปฏิบัติกันเนี่ยไปไปแบบไม่รู้เรื่องคนสอนก็สอนอะไรก็ไม่รู้ มันจับไม่ถูก จับไม่ถูกจับงานไม่ถูกอ่ะมันก็ไปไม่ถึงไม่ถึงไปไม่ถึงที่ว่างในช่องแคบเนี่ยเพราะนั้นต้องเอาจิตมาตั้งที่กายก็คือตั้งที่ดินน้ำไฟลมเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเพราะนั้น หลวงพ่อจะขอกล่าวว่าไม่ต้องไปยุ่งกับวิญญาณเลย ว่าจะวิญญาณจะกระโดดเกาะตรงนั้นเกิดดับวิญญาณเกิดดับ มันเป็นกระแสกระแสของจิตมันเป็นขันธ์ห้ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะมีตัวจริงอยู่ ตัวจริงมันก็คืออะไรก็ตัวจิตเนี่ยตัวจิตที่มันนิ่งเงียบอยู่แล้วก็มีตัวกายเนี่ยตัวร่างกายเนี่ย ตัวร่างกายตัวน้ำไฟลมเนี่ยไอ้ตัวนี้มันมันเป็นตัวสะท้อนอยู่มันมีเครื่องมือตัวนี้สะท้อนออกมาแล้วไอ้พวกกระแสก็วิ่งผ่านอยู่เงี้ยมันทำงานอยู่งี้เพราะนั้นเราต้องเดินจงกรมพระพุทธองค์ให้กรรมฐานไปแล้วตีสองให้ตื่นตื่นขึ้นมาแล้วเดินสลับนั่งจนสิ้นยามหนึ่ง คือวันหนึ่งยี่สิบชั่วโมงเนี่ยยี่สิบชั่วโมงนะเดินกับนั่งเนี่ยเดินสองชั่วโมงมันจะเมื่อยขาแล้วก็มานั่งนั่งก็นั่งเจริญสตินะไม่ใช่สมาธินะเพราะสมาธิมันเป็นอารมณ์นะมันหลงขันนะหลงเข้าไปอยู่ในขันอยู่ในขันใดขันหนึ่งนะส่วนมากจะเข้าไปอยู่ในสังขารขันเห็นไหมอย่างสัญญาเวทยิตนิโรธเนี่ยหลงเข้าไปอยู่ในสังขารขันสิบห้าวันถึงออกมาอย่างเงี้ย เพราะนั้นออกมาก็เป็นสัตว์เหมือนเดิมเป็นวัฏฏะเหมือนเดิมไม่ไปไหนมาไหน เออเท่านั้นเอง เราจะต้องมาเจริญสติเจริญสติสติก็คือธรรมดานี่แหละธรรมดาที่เราเนี่ยแต่เราจ้า พอพอมันเชื่อมเป็นอันเดียวกันแล้วเนี่ยเชื่อมที่ว่างในช่องแคบได้แล้วเนี่ยมันจ้าตลอดเลย คือคือมันจิตเนี่ยมันมันจะเห็นหมดทำอะไรเนี่ย เราเคลื่อนมือเคลื่อนไหวเคลื่อนอะไรร่างกายเราไปตรงไหนมันเห็นชัดเลยแต่ก่อนมันไม่เห็นแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยคือมันจ้าอย่างเงี้ยคือมันมันอยู่อย่างเงี้ยอย่างที่หลวงพ่อบอกเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่อยู่อย่างเงี้ยแล้วมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วไปไหนไปอย่างเงี้ยไปไปอย่างเงี้ยไปไหนไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจ้าอยู่อย่างเงี้ยนี่แหละนิพพาน นี่แหละที่ว่างในช่องแคบสติเป็นตัวแล่นไปไม่ใช่วิญญาณนะ เพราะนั้นไม่ต้องมายุ่งกับมันวิญญาณเนี่ย คือมาดูอย่างเดียวดูสติ เจริญสติ สมมติว่านี่เป็นสตินะอันนี้สมาธิสมาธิมันมีหน้าที่เป็นกำลังหนุนหนุนสติเนี่ย เราเจริญสติได้มากเท่าไหร่สมาธิก็หนุนหนุนหนุนตามเนี่ยหนุนตามจนไปถึงที่ว่างในช่องแคบไปเชื่อมติดปั๊บเลยเนี่ยนะแต่ถ้าเรามาเจริญสมาธิเนี่ยตัวนี้ตัวบนสมาธิเนี่ยตัวนี้สติเราเจริญสมาธิสติมันจะลดนะลดลงไปเรื่อยเนี่ย สติจะลดไปเรื่อยพอเข้าถึงฌานสี่สติลดหมดเลยเนี่ย อ่าไม่รู้สึกตัวเลยเนี่ยเห็นไหมเพราะว่ามันอยู่ในอารมณ์นะเอแต่ก็ตาอารมณ์อยู่ในอารมณ์เดียวส่วนสติไม่รู้เรื่องเลยร่างกายเขาเขาจะมาทำร้ายเขาจะมาฆ่าก็ตายตายฟรีๆเลยตายเปล่าๆเลยเนี่ย ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าเรา ไปเข้าฌานสี่อยู่ที่เถียงนาของชาวบ้านฝนตกฟ้าผ่าโคตาย ชาวบ้านก็วิ่งออกมาดูเห็นพระโคดมนั่งอยู่ในฌานอยู่ยังไม่ออกมา ก็ไปปลุกปลุกแล้วบอกพระโคดมเมื่อเมื่อกี้ท่านหลับหรือทำไมไม่เห็น วัวฟ้าผ่าฟ้าผ่าโคตายท่านหลับหรือเราไม่หลับเอาแล้วท่านทำอะไรอยู่เราอยู่ในฌาน นั่นอยู่ในฌานก็ ถ้าเขามาฆ่าก็ตายเลยเห็นไหมถ้ามีอะไรมา ทำร้ายร่างกายเราเราก็ตายเลย เออเพราะมันไม่มีสติไง นั่นแหละพระองค์ถึงต้องทิ้ง ทิ้งทั้งหมดเลยเอาไว้ใช้เฉพาะเวลาต้องการกำลังต้องการพักผ่อน สมาธิเนี่ย คือเราเข้าถึงสมาธิขั้นที่สี่ เอ่อสมาธิขั้นที่สี่ ขึ้นไปเนี่ยนะ จนไปถึงสัญญาวิทยุเนี่ยเวทยิตนิโรธแค่สี่ห้านาทีเนี่ยมันก็มีกำลังมันได้นอนทั้งวันแล้วอย่างเงี้ยเอาไว้ใช้ตอนนี้เพราะนั้นเราต้องเจริญสตินะ เดินเดินจงกรมเนี่ยเดินจงกรมเนี่ยคือเดินสิบสามก้าวสามบาระยะทางเท่านี้นะอย่ายาวนะเอาแค่นี้เนี่ย ถ้าสั้นไปก็ไม่ดีมันเอ่อมันมัน เอ่อมันจะเร่งเรานะคือสิบสามก้าวเดี๋ยวพอดีอ่าสามบาก็ประมาณหกเมตรอ่ะ เดินกลับไปกลับมาเนี่ยนะเดินเพราะเพราะช่วงที่เราจะจะเลี้ยวกลับเนี่ยเพราะเก้ายี่สิบสามเราจะเลี้ยวกลับเนี่ย มันจะ ต้องเตรียมตัวมันจะต้องตั้งสติมากขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้น ในการเดินแต่ละก้าวเรากับเลี้ยวเนี่ยมันมันจะรู้สึกตัวไหวๆตึงๆไหวๆอยู่ตลอดเนี่ยมันไม่ทิ้งไม่ทิ้งอันนี้ออกไป แต่ถ้าเราเดินทางไกลๆเนี่ยทางเป็นยี่สิบเมตรอย่างเงี้ยนะ มันมันเดินเหมือนเดินเราไปไล่ไล่ไปนานเดินไปดูหนังดูละครเนี่ยมันทอดอารมณ์มันอยู่ในความคิด มันคิดเรื่องอะไรคิดเรื่อยเปื่อยไปเลยเนี่ยอย่างนี้มันเป็นสมาธิมันเป็นอารมณ์เนี่ยเพราะนั้นมันไม่ได้เรื่องอันนั้นนะเพราะจะต้องเดินจงกรมเนี่ยต้องเดินสามก้าวโดยประมาณประมาณนี้พอดี มันจะมีสติฉับไวตลอดเวลาเวลาเราเลี้ยวกลับเนี่ยมันจะมีความตั้งใจสมาธิก็ตั้งมั่นสติก็จะว่องไว อย่างเงี้ยอ่าเราทำอย่างนี้ เอ่อเมื่อเดินไปสองชั่วโมงมันจะล้าเราก็มานั่งนั่งก็เคลื่อนไหวเคลื่อนไหวมือเราเนี่ยพระพุทธองค์บอกว่า ให้เธอกำหนดสติรู้อยู่ในอริบททั้งสี่ยืนเดินนั่งนอนนี่คืออริบทหลักคือสติปัฏฐานสี่ จากนั้นก็ยังไม่พอให้เธอกำหนดสติรู้อยู่ในอริบทย่อยเหยียดคู้เคลื่อนไหวเนี่ยเหยียด คู้เคลื่อนไหวเนี่ยย่อยนะย่อยก็เหมือนเนี่ยหลวงพ่อมาทำเป็นการนั่งจงกรมเนี่ย นั่งจงกรมเนี่ยก็เหมือนกับเราก้าวขาเดินอยู่เนี่ย คนเฒ่าคนแก่คนที่สูงอายุแล้วเนี่ยเดินไม่ไหว เดินไม่ไหวต้องการเจริญสติทำอย่างนี้จะเหมาะจะเหมาะสมมากเลย เพราะว่านั่งอยู่ ก็เห็นเนี่ยมือไหวๆอยู่เนี่ยนี่แหละอยู่กับลมแล้วความรู้สึก ความรู้สึกนั้นคือจิตจิตคืออยู่กับกับลมอยู่กับการเคลื่อนไหวตึงๆไหวๆเนี่ย จิตอยู่กับการตึงๆไหวๆเนี่ยความรู้สึกอยู่กับตึงๆไหวๆเนี่ยเนี่ยให้อยู่อย่างนี้นะ อยู่อย่างเงี้ยเนี่ยไม่ปีหนึ่งนะปีหนึ่งวันละยี่สิบชั่วโมงเนี่ย ทำไป วันละยี่สิบชั่วโมงเนี่ยแล้วจะเข้าถึงที่ว่างในช่องแคบที่หลวงพ่อพูดเนี่ยนะ นั่นแหละถึงตรงนั้นแหละจะอ๋อเองอ๋อเองแล้วจะนึกถึงคำเทศของหลวงพ่อที่เทศวันนี้นะเนี่ยในในในวันนี้ที่เทศเรื่องที่ว่างในช่องแคบตอนสามเนี่ยตอนที่สามนะสามตอนแล้วนะเรื่องนี้เรื่องนี้คงจะเทศอีกหลายตอนนะเพราะว่าจะต้องเก็บรายละเอียดไปเรื่อยอ่าไปเรื่อยๆ อ่าชี้เห็นชี้เห็นในแง่มุมของมันว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับวิญญาณ วิญญาณเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแค่กระแสกระแสของจิต ตัวจิตนั่นน่ะตัวที่มันหลงอ่ะหลงกระแสเพราะนั้นต้องเอาจิตมาตั้งไว้ที่กาย เนี่ยคำว่ากายเนี่ยมันไม่ใช่กายกายเนื้อหรือกายที่เป็นวัตถุของหลวงพ่อเนี่ยไม่ใช่อันนี้มันกายของหมอ กายนั่นคือธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนะนั่นกายคือมันเป็นนามกายส่วนจิตมันก็เป็นนามธรรม นามต่อนามมันถึงจะเข้ากันได้เข้ามาตั้งด้วยกันได้เหมือนวัตถุต่อวัตถุมาตั้งด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เรื่องนี้นะถ้าไม่รู้เนี่ยเราก็เออฟังครูบาอาจารย์มาก็ มาคิดเอาเองทีนี้ก็มาทำครูบาอาจารย์เขาก็ยังปฏิบัติไม่ถึงก็ไปอ่านตำรามาก็มาสอนกัน มันก็ไปกันใหญ่เลยคนตาบอดมาจูงคนตาบอดมันจะไปไหนล่ะ ก็ไปหาภัยสิหาอันตรายทั้งนั้นน่ะ เพราะว่าตานี้มันอันตรายทั้งนั้นเพราะนั้นเราจะต้องปฏิบัติเข้าสู่โฟกัส เข้าสู่จุดมันจริงๆจุดที่ว่างในช่องแคบเนี่ยจะต้องเจริญสติเรื่องเดียวสติเท่านั้นที่จะวิ่งเข้าไป อ่าพอเข้าไปแล้วสติก็ ก็จ้าเลยทีนี้สติก็กลายเป็นสัมปชัญญะ อ่าเป็นปัญญาปัญญาญาณปัญญาญาณสัมปชัญญะนั่นแหละสติสัมปชัญญะเนี่ยเห็นไหมมันจะต่อกันเพราะสติมันยังมันยังไอ้สันสติอยู่เนี่ย อ่าพอพอเป็นญาณปุ๊บมันจ้าเลยพอเป็นญาณปุ๊บมันจ้าอย่างนี้เลยเนี่ย พอสติมันยังอย่างนี้อยู่สติเนี่ยมันตั้งสติอยู่ มันกลับไปกลับมาอยู่เนี่ย รู้สึกตัวมันรู้สึกตัวรู้สึกตัวมันรู้สึกตัวรู้สึกตัวมันรู้สึกตัวอยู่เนี่ยพอมันเป็นญาณขึ้นมาปุ๊บมันจ้าเลยเป็นญาณก็เป็นสัมปชัญญะเนี่ยเป็นนิพพานเลยทีนี้รู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยเป็นเป็นนิพพานจ้าอยู่เนี่ยชีวิตที่เหลืออยู่ก็จ้าอยู่เงี้ยเนี่ยไปไหนจับหยิบจับอะไรโอ้จ้าสบายเลยทีนี้เนี่ย ไม่มีการหลงเข้าไปในขันธ์อีกแล้วทีนี้เนี่ย จิตเนี่ยจิตไม่หลงเข้าไปในขันธ์แล้วเนี่ยเนี่ยขันธ์ทั้งห้าของหนักเลยเนี่ย หลงไปขันธ์ไหนก็หนักเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยหนักทุกขันธ์เนี่ยอย่าหลงเข้าไปเชียวเนี่ยเนี่ยเพราะนั้นต้องให้จิตมาตั้งอยู่ที่กายเนี่ย กายเขาไม่ใช่กายนี้นะกายนี้มันกายวัตถุเนี่ยกายหมอเขาเนี่ย หมอเขารู้เรื่องดีเขายังไม่นิพพานเลยเนี่ย รู้ละเอียดหมดเนี่ย เนี่ยกายคือนามกายเนี่ยคือดินน้ำไฟลมเนี่ยมาตั้งอยู่ที่ลม เนี่ยตั้งอยู่ที่ลมการเคลื่อนไหวตึงๆไหวๆนั่นแหละลม นี่แหละคือธรรมะวันนี้ ที่วางในช่องแคบ ตอนที่สามก็เห็นสมควรแก่เวลาขอ เอวัง